สวัสดีครับ สวัสดีคอลูกหนังทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทครับ วันนี้จะพาไปชมไฮไลท์เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวสต์แฮมครับ เปิดบ้านพบกับเชลซีครับ ความสำคัญอยู่ที่ใครชนะนี่แทบจะมีโอกาสในการได้อันดับ สี่ ไปเล่นในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเลยนะครับ แต่ก่อนชมไฮไลท์คลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือ line up ของฝั่งเวสต์แฮมกับเชลซีครับเวสต์แฮมตัวขาดเพียบเลยนะครับดีแคนไรส์นะครับมีอาการบาดเจ็บมิเคลอันโตนิโอรวมไปถึงเครกดอสันที่ติดโทษแบนส่วนเชลซีขาดมาเตโอโควาซิชที่ยังมีการบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับเกมเริ่มนะครับเวสต์แฮมมาถึงเป็นธรรมเนียมเลยครับต้องปล่อยลูกโป่งก่อนเลยครับลูกโป่งเลยนะครับไม่ใช่ลูกโป่งนะครับลูกโป่งนะครับ โอ้โหเต็มเลยครับลอยกันเพียบครับแม่ทำยังไงงานวัดไปได้ครับ บอลยาวของเวสต์แฮมเปิดมา อัสปริเกต้าครับยกทางขวากับเมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์หักกลับมาแล้วแวร์เนอร์ได้ซัดลูกนี้มา โดนเฉือนเฉือนนะครับ บอลไม่ตรงกรอบวิ่งหาตำแหน่งดีแล้วนะครับ เนี่ยผู้เล่นเวสต์แฮมก็ประกบห่างนะครับแล้วก็บอลเข้าข้อด้วยแต่ว่า ลูกนี้กลายเป็นว่ายิงแปรแล้ว ไม่เข้ากรอบนะครับซึ่งแฟนเชลซีก็คงคุ้นตาครับกับลูกยิงของแวร์เนอร์แบบนี้นะครับแต่การเคลื่อนที่ยังอันตรายนะครับ เนี่ยครับก็เริ่มปรับเริ่มจูนแล้วครับมาอีกทีครับเมสันเมาส์ ล็อกมาแล้วเข้าซ้ายไม่ก่อนได้ซัดแต่ว่าสบายครับฟาเบียนสกี้ หาช่องยิงได้ดีนะครับ แต่ว่าพอบอลเข้าซ้ายนี่แล้ว เหมือนจะทิศทางได้แต่น้ำหนักไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหเบาครับแล้วก็ไม่ได้หนีมือฟาเบียนสกี้มากพอได้เหมือนกันนะครับ ก็พยายามหาจังหวะที่จะทำประตูบ้างนะครับเมสันเมาส์ มาอีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้เป็นเวสต์แฮมครับสวนขึ้นมาซูเซกไหลมาทางซ้ายกับแรนเฟเดริกครับ วันนี้รับบทวิงแบ็กซ้ายจำเป็นโอ้แล้วอัสเปริต้าหอบแฮกๆเลยครับแม่ลงไม่ทันครับโอ้ทูเคิลจับ เรียกว่าเดฟไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวาครับ โอ้โห เนี่ยครับให้ sprint กันสู้ไม่ไหวแล้วครับสามสิบกว่าครับ ข้างๆที่ประคองก็ใช้ย่อยนะครับเตียโก้ซิวาครับสามสิบหกครับซิวาบอกวิ่งไปเหอะนะฮะกูคนนึงวิ่งไม่วิ่งครับวิ่งไม่ไหวอ่าครับเชลซีมาอีกแล้วครับติโมแวร์เนอร์ ขึ้นมาทางขวาครับแล้วมีพูลิซิชสอดมา จ่ายยัดลูกนี้แล้วได้ซัดคล้ายๆกับลูกของติโมแวร์เนอร์เลยครับแต่เปลี่ยนจากคนยิงเป็นคนจ่ายบ้างแต่ว่า ลูกยิงพูลิซิชไม่หนีมือฟาเบียนสกี้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับการขาดดีแคนไรส์เห็นได้ชัดเลยครับว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีตัวลงมาประกบผู้เล่นเชลซีนะครับ โอ้เกือบโดนอีกแล้วนะครับเวสต์แฮม ใครว่าไม่มีดีแคนไรส์ไม่สำคัญนะครับฟรีคิกของเวสต์แฮมเปิดมาลุยได้มงแล้วมีโอกาสตวัดยิงโดนแขนหรือเปล่าครับโอ้แอสปริต้านี่ครับชี้แจงอาจารย์มันไม่ได้โดนแขนมันโดนลำตัว ถึงจะโดนแขนกูก็ไม่บอกมึงหรอก นะเอาเป็นมอนซะแล้วครับอัสปริต้าโดนไหมครับอืมจริงๆเลยเหมือนโดน บริเวณซี่โครงแล้วก็มาโดนแขนแต่ว่าผู้ตัดสินคริสคาวานาครับดูแล้วไม่ให้ครับโอ้แฟนเชลซีก็โล่งอกเลยครับ ส่วนแฟนเชลซีที่ดูรักทีมที่บอกถึงโดนก็ว่าไม่โดนครับก็ต้องอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าเราช่องเชลซีอ่ะแล้วครับ พูลิซิชออกมาทางซ้ายกับเบนชิเวลตบกลับมาแล้วแวร์เนอร์ซัดลูกนี้ครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับนาทีสี่สิบสาม โอ้โหเป็นภาพเหลือเชื่อครับแฟนเชลซีที่ดูอยู่นี่ถึงกับขยี้ตาใช่หรือเปล่าครับ แถมไปด่าคนตัดต่อไฮไลท์ของทรูวิชั่นด้วยครับว่า ไปเอาช็อตติโมแวร์เนอร์มาใส่ได้ยังไงครับแต่ว่าแวร์เนอร์ยิงจริงๆนะครับ นี่ครับพิงดีแล้วด้วยครับไหลมาทางซ้ายกับเบนชิเวล แล้วก็ตบกลับมาตรงช่องตรงนั้นพอดีครับแปรระยะตรงนี้นี่โอ้ถ้าแปรไม่เข้าอีกลูกนี้แฟนเชลซีมีบ่นแน่นอนนะครับโอ้เป็นประตูแรกของเจ้าตัว นะครับในการยิงเกมเยือนเนี่ยห้าเดือนนะครับ แล้วก็ไม่ยิงมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับถ้านับว่ายิงประตูล่าสุดนะครับโอ้ ตั้งแต่กุมภาพันธ์สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ เนี่ยกล้องจับเลยครับนานๆจะจับสักทีครับติโมแวร์เนอร์ โอ้เชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนที่ร้องเสียงหลงเลยครับแวร์เนอร์ยิง ทีมชนะนี่ไม่สนแล้วนะครับขอแวร์เนอร์ยิงก่อนเมสันเมาท์ได้ปั่นลูกนี้ปั่นออกมาแล้วเข้าทางแวร์เนอร์ยิงลูกนี้โอ้โหยิงหรือสกัดครับ แม่ยิงออกครับติโมแวร์เนอร์ หมดครับเรียกว่าคำชมจากประตูที่แล้วนี่ถึงก็ต้องถอนครับโอ้โหถอนแทบไม่ทัน โอ้เข้าร่างอยู่แป๊บเดียวครับ โอ้แล้วดูยิงครับแม่ก็พยายามยิงหลบฟาเบียนสกี้นะครับมันก็เลยทำให้เขาต้องเบี่ยงเท้ายิงแบบนั้นนะครับ ยิง ลูกดีนี่เกมแล้วดูทูเคิลครับออก action ถึงกับช็อตครับโอ้โหงงครับ โอ้ไม่เคยเจอครับ น่าจะชินได้แล้วนะอ่าครับลินการ์ดไหลมาหน้าเขตโทษฟอร์นาวได้ซัดเมนดี้บอกสบายนี่ดูผม นะ ช่วงหลังนี่เก็บ clean sheet เป็นว่าเล่นนะครับ จะไปยิงเมนดี้นี่ไม่ง่ายนะครับอ่าช่วงหลังเกป้าเบียดตัวจริงด้วยครับตรงนี้ถุงมือเหนียวเต็มที่เลยเอาครับมาเวสต์แฮมหักกลับมาแล้วเฟเดริกได้ซัดติดบล็อกครับเมสันเมาส์เป็นไงต้องลงมาช่วยครับแล้วลินการ์ดยกลูกนี้ถ้าตรงกรอบนี่ไม่แน่ครับ นี่ก็เป็นทุกอย่างของเวสต์แฮมจริงๆครับเหลืออย่างเดียวที่ไม่ได้เป็นคือประธานสโมสรนะครับ ยิงติดบล็อกเมสันเมาส์ครับนั่นก็งงเหมือนกันครับขนาดผมบรรยายอยู่ยังงงว่าไปยืนยังไงให้เมสันเมาส์ช่วยเกมรับนะครับ ขยันมากๆนะครับเมสันเมาส์ แล้วดูลินการ์ดครับยิงธรรมดาไม่ได้ยกครับถ้าตรงกรอบนี่เมนดี้ก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับมาอีกทีกองเต้ ไหลมา พูลิซิชออกมาครับเมสันเมาส์ปั่นอีกแล้วครับแล้วรับแหมหลุดเหมือนกันครับ เกมนี้นี่แฟนเชลซีแปลกใจหน่อยนะครับเมสันเมาส์ยิงเยอะมากๆนะครับ สถิติที่ผมไปดูหลังเกมนี่ยิงไปหกครั้งนะครับเมสันเมาส์นี่ ยิงเยอะที่สุดในเกมเกมนี้ครับมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ มาอีกทีครับ เดฟเปิดยาวมาให้กับทิโมแวร์เนอร์เอาบอลลงเจอกับออกวันหน้าโยกไปครับไม่ทันแล้วซ้ายซัดลูกนี้ครับ ติดเซฟนี่แหละครับสิ่งที่แฟนเชลซีอยากจะเห็นครับ มีความเร็วเรียกว่าความเร็วต้นน่ะดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งนี่สภาพเรียกว่าความมั่นใจมันไม่มีครับอ่าครับเวสต์แฮมมีลนลานครับมีลนลานคูฟาวไหลไปแล้วเตะไปโดนเมสันเมาส์เข้าทางมีโอกาสได้ซัดเอาไม่ซัดจ่ายหรือล็อกไม่รู้ครับโอ้โห หมดกันครับประตูแรกน้ำตาจะไหลครับแต่ว่าตรงนั้นไม่สำคัญเท่าช็อตนี้ครับ อู้หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำครับเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเกมนี้อย่างที่เดวิดมอยส์ให้สัมภาษณ์ครับโอ้โหเบนชิเวลครับโดนยันไปที่น่อง คนที่ทำฟาวล์คือฟาเบียนบาเวน่าผู้ตัดสินครับ ไปดูจอเลยครับ ลากาบลงมาเสงไว้ก่อนครับดูจอไปก่อนเป็นไงกลิบนะฮะยิงไปก่อน โอ้โหวิ่งไปดูจอเลยครับเพราะว่าบาบูเอน่า ตรงนั้นทำอะไรครับแต่ชิเวลลงไปดิ้นครับลงไปเองเองเองเรียบร้อยนะครับ เนี่ยถ้าไม่เห็นภาพช้าก็ไม่รู้ครับนี่ครับแล้วโอ้โหมียันครับ เดวิดมอยให้สัมภาษณ์ครับว่า บาบูเอน่าไม่รู้จะหลบเท้ายังไงครับ คือเข้าสกัดแล้วไม่รู้จะชักเท้าหลบยังไงแต่จังหวะนี้ เจตนาหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าบาบูเอน่าก็ไม่ควรครับ คือหลีกเลี่ยงได้แล้วก็เป็นการเข้าสกัดที่อันตรายนะครับผู้ตัดสินวิ่งมาแล้วครับบ่นพึมพำพึมพำครับ วิ่งมาครับวิ่งดิครับบอกให้วิ่งไม่วิ่งครับเดินครับเหนื่อยครับ ผู้ตัดสินดู วี อาร์ คริสกวานานแล้วก็บอกว่า บอกว่าอย่างไรไม่รอดครับถ้าควักกระเป๋าแบบนี้ครับมาแล้วครับไม่ต้องลุ้นเลยครับใบแดงเลยครับ โอ้นัดที่แล้วเครกดอสันใบแดงนัดนี้นี่ฟาเบียนบาบูเอน่านะครับ เดวิดมอยส์ครับด่าเลยครับด่าพ่อแน่นอนครับถ้าอย่างนี้ ไปครับเชิญให้ออกไม่ออกจะออกหรือไม่ออกเดี๋ยวมึงโดนข้าวสารเสกไม่ออกคนไม่ใช่ยันนาคเอาละครับ เมสันเมาส์ไหลมา ชิเวล กลับมาแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โหเบาเป็นปุยนุ่นเลยครับลูกยิงของอาคิมซีเยก เชลซีมาอีกทีนึงครับ แล้วในสนามนี่ลงมาแล้วนะครับขวัญใจวัยรุ่น ปังปุริเย่มากๆครับเทมี่อับราฮัมเปิดลูกนี้แล้วได้โขกอู้สกัดสวยมากครับเกมรับของเวสต์แฮม อ้าวผิดตัวครับไม่ใช่ครับลูกโหม่งของเทมี่อับราฮัมครับ โอ้คนก็อย่าไปพึ่งไปโวยวายนะครับเพราะลูกนี้บอลมันเหินนะครับแล้วก็จบเกมครับเชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมไฮไลท์แล้วก็มีความเห็นหลังเกมว่าอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้อย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ